โอเคครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของตัวเรา แล้วก็ได้พี่จุ๋มมาร่วมในครั้งโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยครับ
พี่พีท
ขา
เป็นไงบ้างคะ
เออควงคู่เลยค่ะวันนี้
ก็ดีใจนะครับ คือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือน้องบุ๋มก็ทานเป็นประจำตั้งแต่ก่อนที่เราได้รับเรื่องมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็เห็นที่บ้านเขาตลอด
ครับ
ทีนี้วันนี้ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้จริงทุกวันก็ดีใจครับ ก็ดีใจครับ
ครับคุณแก้มบุ๋มครับตอนนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วว่าหนูว่าทานมาตั้งแต่แรกคือหนูว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวโซลิดแต่เป็นตัวของไฟเบอร์มาใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือได้ตัวนี้มาทานด้วยก็คือตัวของคอลลาเจนแล้วพอทานปุ๊บรู้สึกว่าชอบมากอย่างแรกคือชอบรสชาติของเขามากรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบพยายามในการกินคอลลาเจนอะไรเลยแล้วมันรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆกับความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้นกับผิวเราต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยไปชวนพี่พีทานแล้วก็บอกเขาตลอดว่าชอบมากเลยชอบมากชอบคอลลาเจนมากเลยทำไมมันแบบมันรู้สึกแบบมันรู้สึกดีมันรู้สึกสดชื่นมากๆอะไรเงี้ยกับตัวคอลลาเจนเราทานอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะแล้วก็
อืม
ตัวพี่พีทเองได้ลองแล้วเป็นไงบ้างสำหรับ
ได้มาเลย
คือจริงๆผมต้องบอกว่าน้องเขาเป็นกูรูด้านอะไรพวกนี้จริงๆนะคือทุกอย่างที่เขาทานอ่ะผมก็จะขอมาทานที่บ้าน
ด้านอาหารเสริมใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ไฟเบอร์เลยตัวแรกของโซลิสนะครับซึ่งเขาทานประจำแล้วพอมาเป็นคอลลาเจนที่เขาได้มาคืออย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันโอเคมากคือมันอร่อยครับมันอร่อยมากนะคือรสชาติมันดีครับค่อนข้างกลมกล่อมมากของตัวคอลลาเจนนี้นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เวลาน้องบุ๋มใช้อะไรส่วนใหญ่ก็จะใช้ตามนี้นะครับ
ก็คือมันตอบโจทย์ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็จะสามารถที่จะแบบทานได้อะไรได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พูดถึงความพิเศษของตัวนี้หน่อย มันต่างจากของเดิมๆยังไงบ้างไหม
ก็จริงๆเข้าใจว่าตัวสารสกัดหลักมาเนี่ยเขาตั้งใจเลือกสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ว่าตัวหลักๆที่เขาใช้เนี่ยผมคิดว่าเขาใช้ตัว rose placenta ก็คือตัวสเต็มเซลล์ที่สกัดจากกุหลาบครับซึ่งมันมีประโยชน์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าพวกวิตามินหลายเท่ามากนะครับแล้วก็วิตามินซีที่เขาเลือกใช้ในตัวคอลลาเจนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวิตามินซีที่เป็นโมเลกุลที่เล็กและดูดซึมได้ง่ายซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีปกติประมาณสัก2เท่าอะครับก็เป็นหลักๆในสิ่งที่เขาใส่มาในคอลลาเจนในผลิตภัณฑ์นี้นะครับ
ครับตัวพี่จุ๋มเองครับก็เป็นผู้ทดลองใช้แล้วก็ได้แบบเป็นผู้ใช้จริงแล้วก็ได้มามีส่วนร่วมกับคู่นี้ด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าสำหรับหนูว่ามันอร่อย <laughs> เป็นคอลลาเจนที่อร่อยมากๆเพราะว่าปกติหนูก็ไม่ทานคอลลาเจน
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้คือดีเลย
พูดถึงการดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยเป็นยังไงบ้างครับหรือมีเคล็ดลับอะไรให้กับแฟนๆบ้างครับที่เขาอยากจะสวยและเปล่งปลั่งเหมือนเราอะไรอย่างนี้ครับ
หมายถึงว่าหนูเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่สิคะพี่จุ๋
หมายถึงว่าเพราะ
ม
เราก็เป็นผู้ใช้จริงหรือผู้รีวิวจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือแบบว่าที่สำคัญมันต่างก็คือผิวเรามันลื่นใช่ไหมคะมันลื่นนะคะมันก็จะแบบลื่นดีแล้วก็แบบ
ครับ
มันให้ความแบบกระจ่างใส
ครับ
จากที่เราเคยแบบผิวคล้ำด้วยพอทานสักพักแล้วมันรู้สึกว่าผิวมันชมพูขึ้น แต่ก่อนเป็นคนที่ผิวแบบไม่เรียบเลย
อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่จุ๋มมาเขาไม่ได้ทานแค่ตัวนี้ของโซลิดนะคะแต่ว่าเขาทานหลายตัวมากๆคือก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของเขาก็คือไปไกลมากแล้ว
ใช่ไหม ใช่ เอางี้ทานจนพระเจ้าเป็นพรีเซนเตอร์
คือเขาใช้จริงจนแบบว่าผลิตต่างๆคือทุกอย่างของโซลิดเนี่ยคือพี่จุ๋มเป็นคน
ใช่ กินหมดเลย
ทานหมดเลย
ใช่
น้ำหนักพี่จุ๋มลงมาเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะ14แล้วไป14 โลแล้ว
ลงไปประมาณ 14 โลหลังจากที่ทานโซลิดแล้วเขาก็จะบอกว่ามีวินัยในการดูแลของเขาในส่วนต่างๆทุกคนก็จะมาถาม
ใช่ ใช่ค่ะ
เวลาเดินไปไหนก็จะบอกว่าพี่จุ๋มทำอะไรคะดูดีขึ้น โซลิดค่ะ
โซลิด
พี่จุ๋มไหนทำสิทำอะไรมาดูดีขึ้นคะ
พี่ทานโซลิดค่ะ
นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละค่ะ
แล้วพอเรามาจับมือร่วมมือกันเป็นไงบ้างครับมันต้องมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปรึกษาอะไรอย่างนี้กันแบบว่ามีใครมีส่วนร่วมอะไรกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้าง หรือว่าแบบคิดค้นหรืออะไรคิดค้นมากันนานหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
คุณพีทเลยเหรอ
ใครพูดคะพี่พีท
ไปพี่ปีอะ
รู้ก่อนดีกว่าครับ
พี่พีทพูดเลยค่ะ
หมายถึงว่าในเรื่องของการ
ใช่มีปรึกษาอะไรกันมากกว่าจะเป็นตัวนี้เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
จะรับ
หมายถึงว่าในแง่ที่เรารับยอมรับมาเป็นพรีเซนเตอร์ถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
ก็จริงๆก็หลังจากที่น้องเขาใช้คือต้องบอกว่าเวลาน้องเขารับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนก็ตามอ่ะผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาใช้จริงๆนะครับถ้าใครเห็นในโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ได้แค่รับเป็นพรีเซนเตอร์ครับผลิตภัณฑ์ที่เขาเลือกเนี่ย เขาจะต้องใช้มันจริงๆอันเนี้ยเป็นข้อดีของน้องเขาเลยเวลารับ เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามทีนี้พอมาตัวเนี้ยผมเห็นน้องเขาใช้จริงครับแล้วเราก็เห็นว่าใช้มาตลอดกินมาตลอดว่าอย่างนั้นละกันก็ถ้าใครเห็นก็ตั้งแต่การไปถ่ายพรีเวดดิ้งของเราเนาะหรือตั้งแต่ปีที่แล้วในไลฟ์ก็ตามเนี่ยก็ตกลงกันว่าโอเคคือตัวเนี้ยเนื่องจากว่าเรากินแล้วเราก็ชอบด้วยแบบที่บอกซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่ถูกใจมากที่สุดคือเรื่องรสชาติ ทีนี้ตัวคอลลาเจนเนี่ยมันมีภาพจำครับเวลาเราทานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีกลิ่นแบบหนึ่งที่เป็นคอลลาเจนคือกลิ่นคาวๆแต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วพอเราได้ชิมเราได้ใช้เนี่ยผมก็ลองมาเองนะหลายเดือนครับก็เลยตกลงกันว่าโอเคพอทางบริษัท ต้องการเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
อืมครับคุณแก้มบุ๋มเองอะครับ
จริงๆอะอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใคร มองภาพคอลลาเจนอะ
เดี๋ยวต้องทานแบบหมุน
พอลองทานโซลิดดูอะทุกคนจะรู้สึกว่านี่เราทานคอลลาเจนจริงๆเหรอหรือว่าเราทานแบบกุหลาบแบบหอมๆกลิ่นหอมๆสดชื่นสดชื่นอันนึงคือรสชาติอย่างแรกเลยที่เกิดขึ้นคือรสชาติของเขาดีมากเราสามารถทานได้เรื่อยๆโดยที่รู้สึกแบบ รู้สึกสบายรู้สึกว่าไม่ได้ลำบากในการทานตั้งแต่คือจริงๆอ่ะโซลิดอย่างหนึ่งที่ดีคือรสชาติของเขาตั้งแต่ตัวของไฟเบอร์ที่ผ่านมาแล้วแล้วก็รวมไปถึงตัวของคอลลาเจนที่ทานปุ๊บแล้วรู้สึกว่าฉันถูกต้องถูกต้องที่สุดคืออยากให้ทุกคนลองทานหรือวันนี้ถ้าเกิดใครได้ไปแล้วไปลองทานดูแล้วจะรู้สึกเลยว่าเออเรื่องจริงคือไม่ได้โกหกเลยว่ารสชาติเขาดีมากแล้วกลิ่นเขาหอมมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเห็นผลจริงๆเพราะว่าอย่างเรื่องของโรงงานที่ผลิตต่างๆอย่างเงี้ยบุ๋มเองก็คือไปเคยได้ไปดูมาแล้วว่าแบบเออมันเป็นยังไงนะต่างๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมั่นใจมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวพี่จุ๋มนะครับ
ถ้า
รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยเป็นยังไงบ้างครับพอเห็นผลขนาดนี้
หนูที่จริงเนี่ยตอนคุณเอามาทานใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหมคุณก็บอกว่า ยังไงก็ต้อง ได้เป็นพรีเซนเตอร์อันนี้เพราะคุณชอบ
เพราะเราชอบมาก
เพราะว่าพี่ก็บอกว่าคุณบุ๋ม
เออ
คุณต้องเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้ของโซดิสให้ได้นะไอ้คอลลาเจนเพราะมันอร่อยมากๆ
ครับ อืม
แล้วหนูก็เลยไปขอคุณบุ๋มทานก็แบบมันอารมณ์มันแบบ กินแล้วมันสดชื่นนะคะ
อืม
มันแบบเหมือนกิน
ก็คือเห็นผลเลยสำหรับเราหลังจากได้ทานอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถึงการเปลี่ยนแปลงเลย
ส้ม ใช่ มันค่ะเหมือนคุณพี่บอกมันคาวใช่ไหมคอลลาเจนแบบมันจะมีกลิ่นคาวแต่ว่าก็ทุกคนก็จะไม่ชอบอยู่แล้วถ้ามันคาวแต่ว่าอันนี้มันมีความหอม
ครับ อืม ครับ
ก็เลยชอบเลย
ครับแก้มบุ๋มครับได้ไลฟ์สดขายของเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้
ดีค่ะดีมากๆค่ะก็คือจริงๆแล้วทุกคนแบบตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเลยทุกคนก็ถามว่าแบบอันไหนคะตัวไหนพอเราทานแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันถูกต้องอ่ะคือมันสิ่งที่ถูกต้องแล้วทุกคนก็แบบว่าแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเออเขาก็อยากลองทานตามอะไรเงี้ยค่ะก็คือกระแสตอบรับดี
อืม ครับถ้าเกิดสมมติใครอยากจะลองทานเหมือนเราต้องติดต่อหรือช่องทางหรืออะไรสามารถจำหน่ายอะไรยังไงที่ไหน
ฝากค่ะพี่พีท
ขายของค่ะ
ก็เดี๋ยวนะขอเสริมอีกนิดนึงคือจริงๆอะครับของน้องบุ๋มเนี่ยถ้าใครติดตามอะหรือใครชอบทานของอร่อยอะมั่นใจอย่างหนึ่งนะอย่างแรกที่เขาเลือกเลยคือเขาเลือกทานของที่อร่อยแน่นอนครับคือถ้าไม่อร่อยอะคือเรื่องคุณสมบัติอะเป็นเรื่องรองจากความอร่อยด้วยซ้ำนะสำหรับน้องเขาคือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาทานเนี่ยอร่อยแน่นอน แล้วอย่างของโซยิสเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือตัวคอลลาเจนเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับซึ่งมันเหมือนกิน น้ำหวาน อะไรสักอย่างหนึ่งที่อร่อยอะครับแล้วมันได้ประโยชน์ด้วยจากคอลลาเจนที่เขาทำเนาะ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ จริงๆก็ทาง Official Social Media ของทาง Solis นะครับก็สามารถติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ได้แล้วก็ทางน้องบุ๋มครับทางโซเชียลมีเดียช่องทางของน้องบุ๋มนะครับ
ครับโอเคครับพี่บุ๋มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสักเล็กน้อยเผื่อ
พี่พีททำถูกต้องทุกอย่าง
เออ
เออเทรนมาดีนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค